ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิต ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ปริญญาโทด้านสาธารณสุขเขตร้อน มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ และปริญญาเอกด้านสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นท่านยังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หลายสาขา อาทิ สาขามนุษยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบาเกียว ประเทศฟิลิปปินส์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชินฮาน สาธารณรัฐเกาหลี สาขาผู้นำชุมชนจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ท่านได้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ อาทิ ศาสตราจารย์พิเศษ การสาธารณสุขมูลฐาน มหาวิทยาลัยมหิดล ศาสตราจารย์ที่ปรึกษาหลักสูตร ปริญญาเอกพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และศาสตราจารย์เกียรติคุณ มหาวิทยาลัยเมเซ ประเทศญี่ปุ่น ท่านได้เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่เทศบาลตำบลเมืองพล จังหวัดขอนแก่น ในตำแหน่งนายแพทย์ตรี โท และเอก ก่อนที่จะรับตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อนามัยแม่และเด็กชนบทที่ สี่สิบเอ็ด และได้รับพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หลังจากนั้นท่านก็ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งสำคัญตลอดมา อาทิ หัวหน้าคณะผู้เชี่ยวชาญองค์การสหประชาชาติในด้านประชากรและการวางแผนครอบครัว หรือ ยู เอ็น เอฟ พี เอ ประจำประเทศบังคลาเทศ และผู้อำนวยการผู้ก่อตั้งสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียน มหาวิทยาลัยมหิดล ด้านการเมือง ท่านได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นและกรุงเทพ ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและได้รับการโปรดเกล้าให้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตลอดจนได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่รองประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดและประธานอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญ ด้านการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น ท่านได้รับการยกย่องและรางวัลเกียรติยศหลายโอกาส อาทิ รางวัลแพทย์ชนบทดีเด่น และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น รางวัลมหิดลทยากรจากมหาวิทยาลัยมหิดล รางวัลปูชนียแพทย์จากแพทยสภา รางวัลรามอนแม็กไซไซ สาขาผู้นำชุมชนจากประเทศฟิลิปปินส์ ตลอดจนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ The Grand Cordon of the Order of the Rising Sun ระดับ หก ชั้นสูงสุดจากสมเด็จพระจักรพรรดิญี่ปุ่น ปัจจุบันศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ ดำรงตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยเกริก นายกสภามหาวิทยาลัยนเรศวร นายกสภาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ประธานมูลนิธิรักไทย และประธานศูนย์เตรียมความพร้อมป้องกันภัยพิบัติแห่งเอเชีย
ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน ที่ประสบความสำเร็จ อย่างเต็มภาคภูมิ มีศักดิ์ และสิทธิ์ แห่งปริญญาบัตรที่ได้รับ ทุกประการ ข้าพเจ้าเชื่อว่า ความสำเร็จ ของท่านทั้งหลายในวันนี้ มีความหมายต่อตัวเองครอบครัว และสังคมส่วนรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประเทศชาติ โลกวันนี้ มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านวิชาการเทคโนโลยี และการเคลื่อนย้ายประชากรของประเทศต่างๆ ทำให้ ท่านบัณฑิตทุกท่าน ต้องเตรียมความพร้อมมากยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยเกริกของเรา จะเป็นบ้านที่สอง คอยรองรับ สนับสนุน และส่งเสริมศักยภาพของลูกศิษย์ทุกคนตลอดเวลา เพื่อให้สามารถประสบความสำเร็จ ในสนามแข่งขัน อันเข้มข้น ในโอกาสนี้ ในฐานะที่ ข้าพเจ้าเป็นครูคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเกริก ที่มีความรัก และปรารถนาดีต่อท่านทั้งหลาย ที่กำลังจะเป็นศิษย์เก่าผู้ทรงเกียรติ ของมหาวิทยาลัยเกริก ขอฝากคำของท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกริก มังคลาพฤกษ์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย ที่ให้ไว้อย่างเหมาะสม คมคายว่า ความรู้ ทำให้องอาจ จึงอยากให้กำลังใจท่านทั้งหลาย ขอให้ก้าวสู่อนาคตอย่างองอาจ ไม่หวั่นไหว วิตกและกังวลใจ ในพันธมิตรและพันธกิจ ที่รออยู่เบื้องหน้า เพราะท่านทั้งหลายได้รับการศึกษาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว อีกข้อหนึ่งที่เป็นคำสอนแต่โบราณกาล ที่พวกเราจำมา เพื่อความสำเร็จและความสุขในชีวิตก็คือ ความพอใจในชีวิตและการงานที่รออยู่เบื้องหน้า ขอให้ มั่นคงและมั่นใจ และทำงานอย่างมีความมุ่งหมาย แล้วท่านจะประสบความสำเร็จและความสุข ซึ่ง อยู่ไกล แค่เอื้อม สุดท้าย กระผม ขอขอบคุณคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจและเต็มใจ ในหน้าที่อย่างดีที่สุด ทำให้งานประสาทปริญญาบัตรสำเร็จสมบูรณ์อย่างงดงาม และขออวยพรให้ท่านบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน มีความสุข สุขภาพดี มีความเจริญก้าวหน้า และสมปรารถนาในชีวิตทุกประการ ขอบคุณครับ